หิวมากแล้ว
แล้ว แล้วขาขึ้นหาง เพิ่นแล้ว อิหยังก็เมื่อกี้เว้าหยังก็ ฮะ
หิวมาก
หนูหิวไส้กรอกว่ะ ฮะ บ่
เปิดเครื่องมือเลยบ่ให้ไปไง
คุณครูไปประชุม
ไปว่าเครื่องมือก็ไปเซเว่น
นู่นน่ะ
สันตัว หยุดไปเข้าโรงเรียนเครื่องมือ เครื่องหนึ่งก็ไปเซเว่น ไปย่าง
นั่งให้ดี นั่งให้ดี นั่งให้ดีเร็วๆ มันหนาว มันหนาว มันหนาว
โอ้ย มันก็หนาวมาเฮียปีก็หนาวสู
มันหนาว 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 มันหนาว
สิเฮียดิ
มันหนาวเร็ว
แข้วแฮงบ่มี
มันสิเหี่ยได้น่ะ นม
ย่างออกมาไว้เลย มอในห้อง
หนาว นั่นเหี่ยหมด มาตั้งร้านให้แต่เช้าเลยครับผม เนี่ย กินข้าวแล้วบ่
กินอันโอวัลตินปะนี่
โอ้ นี่กินนม นมเม็ด นมเม็ด
นี่ก็กินโอวัลติน
พี่ เออ มาช่วยแม่ขายของเรื่องมื้อนี้ เออ หมดแล้ว ไปนั่งอยู่โต๊ะ ไปนั่งอยู่โต๊ะ อย่าแล่นเล่นเด้อ รถหลายดิ เพิ่นแล้ว ย่างไส้กรอกคือเก่าแหละพี่น้อง แม่ค้าไส้กรอก มาแต่เช้าเลยครับผม ฮะ แมวฮ้องหาพ่อ เออ ให้อยู่หันละรถเด้อ ไปนั่ง ไปนั่ง ย่างไส้กรอกอย่างดีเลย นี่ มื้อนี้หยุดโรงเรียน มาซอยแม่ขายไส้กรอกครับผม
มาซอยป่วนอิหยัง
ซอยป่วน ผัก เมื่อกี้ตาหน่อยก็ไปเอามาให้ ให้หน้าที่ย่าง เสียบไม้ไว้ครับผม เพราะว่าเฮาตัดเฮาหยังมาเรียบร้อยแล้ว ตาหน่อยก็มาดังแต่ถ่าน มาตั้งแต่ร้าน เข็นรถมา เฮ้ย แมวมาใส่อยู่นี่ แมวน้อย แมวใหญ่อยู่นี่ หนาวครับผม มึงใส่เสื้อหนาว นี่ ใส่เสื้อหนาว
มันลม
มันลม มันลม มันเย็นเนาะ มาซอยอุดหนุนได้เด้อครับ ผู้ใดอยากกินไส้กรอก
ไปยังอ่ะ
หยุด เออ
เอาหมายังบ่กลัวเลยพ่อ
หมายังบ่กลัวเลยพ่อ อย่ากวนแม่เด้อ
พ่อหมายังบ่กลัวพ่อเลย
หมายังบ่กลัวพ่อเลย
หมามันน่ารัก
หมามันน่ารัก
พ่อหมาวิ่งไปเอาหยัง หมาวิ่งไปเอากระดูกบ่
จ้า มาช่วยแม่ขายไส้กรอกนะคะวันนี้ แม่ขายดีไหม <laughs> เอาไปนั่งกลางถนนเลยฮะ รถมาส้นขี่แตกเลย
แตกพูดเลย
เออ เดี๋ยวยังเมียนอน แม่ขายเมดค่าเดียวเดี๋ยวยังเมียนอน
หมาไปใส่อ่ะ
รถมาแห้งด้วยนะ ยังก็
แหนแหน
เออเออเต้นเต้นเต้นโชว์คนยังมาซื้อ
พ่อตัดต้นไม้
การเต้นโชว์ด้วยนะ
พ่อตัดต้นไม้ก็พ่อตัดต้นไม้มันขึ้นอ่ะ
ตัดต้นไม้อยู่ใส่
ตัดต้นไม้แบบนี้คือหนูแหม
เออคือหนูเมีย
พ่อตัดต้นไม้เอ้ย
จ้าจ้าจ้า
พ่อ เอาไว้ตรงนี้พ่อ พ่อแล้วพ่อแล้วมันตกตัด บ๊ายบาย
บ๊ายบายไปนั่ง พ่อไทย
อยากอยู่
โอ้ยอยากหิวมันก็บ่ทันได้สูง
หิวมันมาทันได้สุก รถเด้รถเด้ เพิ่นอยากกิน
เขาก็บรรยากาศพอดีนะ
แม่ข้างหนู
แม่ค้าแม่ลูกอ่อนนะครับ
มันนั่นเลยค่ะ
นะครับ มาย่างไส้กรอกนะครับ
ครับ
เชิญเลยครับไส้กรอกวุ้นเส้น
พ่อกันค่ะหนูจะเข้า
หนูจะเข้าหนูจะลอดท้องช้างค่ะ ไส้กรอกวุ้นเส้นนะครับไม้ละ10 บาท ตอนเช้าก็มีคน แหน่
พ่อ เราอยู่สูงพ่อ ที่หนูดี
เฮ้ยนี่มานี่
พ่อบ้านใคร
บ้านเพลิน
มันเปิดทำไม
บ้านเพลิน
เอาไหมแมวเต้นเหรอ
ฮะ
แมวนี่หมา
เออเพิ่นเลี้ยงแมวไว้
เอาอีกตัวแมวหน่อย
<laughs> เข้ามา ยันได้เอาไปนำอยู่
แมวยังไม่เหมือน
แต่ว่าก็บ่กวนหรอกว่า
กับหมาเลย
ย่านรถแหม เพิ่นมักย่างเล่น มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
รถรถรถ รถหลายเด้เนี่ย
เอ้ามันก็ไปห้องดูลาแม่
เออ <laughs> มันคือไปทางบุญล่ะ
แม่ แม่มันก็ไปห้องดูน่ะ
เออมันไปทางนั้น
เพิ่นไปเฮ็ดงาน
แม่ โอ้ยังบ่ไปเฮ็ดงาน
ไส้กรอกเด้อจ้า ไส้กรอกเด้อจ้า รถเด้อจ้า รถเด้อ นี่ ไปเครื่องมือบ่แม่นบ่มื้อนี้ เออ เลยบ่ให้ไป
รถนี่ โอ้ย อยู่บ่ได้ดอก
<laughs> แล่นข้ามทางแบบ แล่นไปแล่นมาอยู่ติ
อยู่บ่ได้ อยู่บ่ได้
รถ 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 <laughs> รถ รถ รถ
เราอยู่หั่นเด้ เราเอิ้นใส่หยัง
เราอยู่หั่นล่ะ เอาขนมบ่
บ่ บ่ ยาย บ่ต้องให้มันดอก อย่าไปเอานำยาย
บ่เอาไข่เหี่ยแหม
รถ รถ รถ
เอาไข่เหี่ยไหมล่ะ
บ่กินดอก เอาอยู่บ่ บ่เอา มันสิดึกถิ่มของเจ้า
กินรถลูก
ลูกเขามื้อนี้เนาะ
เอาไปนั่นบ่ได้ไปเฮ็ดงานซะบ่
หนึ่ง สอง สาม สี่ โอ้ ขึ้นหน่อย
<laughs>
แล้วเฮ็ดนี่เด้
ติ อ๋อ
ซื้อแน่จ้า
กระเทินแบ่งพัน
<laughs> แบ่งพันกับพี่ทอนดิ
เออ แม่ผมจะนั่นมันกระเทิน
เออ
เฮ็ดงานนี่
เฮ็ดงานไสเนี่ย เออ เออ โอเคพี่น้อง นี่กวนแม่อยู่นี่แหละมัน สิได้แล่นข้ามถนนข้ามไปข้ามมาอยู่นี่รถแห่งหลาย วันแล้ว ไปก่อน สวัสดีครับ ป้าไปนี่ก็พอปะ ไปบ้านย่าปะ แม่ย่างไปให้ย่าเลยเด้อ
จ้า
พูดละสวยๆ พูดละ
เจ้าเขามาพูดละ
เออ